มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ศูนย์การเรียนรางน้ำ ภายในประกอบไปด้วยอาคารเรียนทั้งสาม ซึ่งมีห้องเรียนสำหรับการเรียนที่แตกต่างกันไป ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ นอกจากนี้ยังมีห้องวิทยาบริการไว้สำหรับศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติม ประกอบกับคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิอีกมากมาย ทำให้หลักสูตรวิทยาการคอมพิวเตอร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตเป็นอีกทางเลือกใหม่สำหรับคุณ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านสู่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตศูนย์รางน้ำค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้ามาเลยค่ะ นี่คือห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ของศูนย์รางน้ำค่ะ
นี่คือบรรยากาศภายในห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ของศูนย์เราค่ะ ต่อมาคือห้องวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ที่ถ่ายทอดการเรียนการสอนจากในมหาวิทยาลัยมายังศูนย์การศึกษา และนักศึกษาสามารถโต้ตอบกับอาจารย์ผู้สอนได้ในระหว่างคาบเรียน
ในส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของห้องวิทยาบริการนะคะ ซึ่งรวบรวมพระนิพนธ์ของรุ่นพี่ปีก่อนๆไว้ค่ะ
บรรยากาศภายในห้องวิทยาบริการที่รวบรวมหนังสือที่ช่วยในการศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม และหนังสืออ่านเสริมนอกเวลาสำหรับนักศึกษายืมอ่าน
และนี่คือส่วนของคอมพิวเตอร์ที่ใช้ศึกษาความรู้ภายในห้องวิทยาบริการค่ะ เป็นไงคะ ศูนย์รางน้ำของเรา ศูนย์เล็กๆ ที่ทันสมัย อยู่ใจกลางเมือง อยู่ที่ไหนก็เรียนได้ ภายใต้มาตรฐานเดียวกัน มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ศูนย์รางน้ำ สวัสดีค่ะ